สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็จะมารีวิวรถนะครับ เป็น NextGen Ford Ranger Wildtrak ให้คุณลูกค้าชมกันนะครับ ตัว NextGen Ford Ranger Wildtrak เนี่ยนะครับ มีจำหน่ายทั้งหมดนะครับ สี่ รุ่นย่อยนะครับ เป็นตัว Single Turbo นะครับอ่าก็จะเป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ จะมีจำหน่ายเริ่มต้นตั้งแต่เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขยับขึ้นมานะครับก็เป็น Single Turbo นะครับหกเกียร์ออโต้ก็คือคันที่เราจะมารีวิวนั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายเริ่มต้นนะครับหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระเถิบมานะครับรุ่นที่สามนะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับ Bi-Turbo นะครับเป็นเป็นเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เกียร์สิบ สปีดนะครับราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวท็อปสุดของเรานะครับก็เป็นเครื่อง Bi-Turbo นะครับเกียร์สิบ สปีดนะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็น สี่คูณสี่ นะครับราคาจัดจำหน่ายเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีที่จัดจำหน่ายนะครับรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมดหกสีนะครับ สีดำนะครับบรอนซ์เงินสีเทานะครับก็จะเป็นสีปกตินะครับ สีเหลืองนะครับก็เป็นสีเปิดตัวนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นสีส้มนะครับอีกสีหนึ่งเป็นสีขาวมุกนะครับสามสีหลังเนี่ยนะครับจะบวกเพิ่มราคาตัวรถอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รถรุ่นนี้นะครับสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้นะครับตัวที่ก็มารีวิวนะครับแต่คันที่รีวิวเนี่ยก็คือเดิมๆเลยนะครับตัวรุ่นนี้นะครับสามารถเพิ่มแพ็กเกจ B ได้นะครับราคา ห้าหมื่น บาทนะครับถ้าลูกค้าเพิ่มก็จะได้นะครับอุปกรณ์ไปนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับความไฮเทคโนโลยีไปนะครับอีกสิบเอ็ดอย่างนะครับ ส่วนตัว Wildtrak นะครับเกียร์ธรรมดาไม่สามารถเพิ่มแพ็กเกจได้นะครับในตรงนี้ก็มาชี้แจงนะครับส่วน Bi-Turbo เนี่ยก็คือออปชันมาเต็มตั้งแต่โรงงานอยู่แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็พาชมรอบตัวรถนะครับคันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นสีส้มนะครับสีก็จะเป็นสีเปิดตัวนะครับสำหรับ Everest ตัว Titanium Plus นะครับ ก็ตัดกับสีกาไฟก็สวยงามนะครับ ในนี้ห้องส่งมอบมันอาจจะมืดนิดนึงเนาะ เดี๋ยวก็พยายามปรับแสงให้ดูแล้วกันนะครับ มาเริ่มจากตัวไฟหน้าก่อนเลยดีกว่า นะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็น แอล อี ดี นะครับอ่ามี ไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นตัว C นะครับที่ขอบนอกนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับแนวตั้งนี้ก็จะเป็นชุดไฟหน้านะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นไฟสูง นะครับ กระเถิบมาไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ชายกันชนเนี่ยเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับตัวสีกระจังหน้านะครับตัวกันชนเนี่ยเหมือนกันทุกรุ่นนะครับจะไปต่างกันก็คือตัวท็อปเนี่ยครับตัวท็อปจะเป็น Matrix แอล อี ดี เนาะ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย ซุ้มล้อนะครับเป็นสีดำด้านนะครับขนาดสามนิ้วนะครับก็เหมือนกันทุกตัวนะครับ ล้อแม็กนะครับก็ เป็นแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับสเปคยางสองห้าห้านะครับหกสิบห้า อาร์ สิบแปด เหมือนกันนะครับตั้งแต่รุ่นเกียร์ manual ขึ้นไปนะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับก็เป็นปีกนกสองชั้นนะครับโช้คเป็น monotube นะครับเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับเหมือนกันหมดเลย นี่ ถ้าเป็นตัว single turbo ก็จะมีแค่คำว่าเทอร์โบอย่างเดียว นะครับถ้าเป็นตัว bi-turbo ก็จะเป็นคำว่า bi-turbo นะครับนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ กระจกนะครับเป็นสีเดียวกันนะครับมีไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับแล้วก็ มีไฟเดี๋ยวก็เปิดให้ดูนะมีไฟส่องพื้นเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เหมือนที่ก๊อฟแจ้งนะครับว่าเราไม่มีแพ็กเกจเนาะมันก็จะขาดกล้องสามร้อยหกสิบองศาไปถ้าเราติดแพ็กเกจนะครับหรือว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบองศาตรงนี้ ราวหลังคามีเหมือนกันนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถทุกรุ่นนะครับแล้วก็เป็น smart key เหมือนกันนะครับนี่ ก็จะมีที่กดกดเหมือนกันนะครับกดล็อกแล้วก็ล้วงมือสอดก็ปลดล็อกเหมือนกันทุกตัวนะครับ บันไดนะครับอ่าเป็นขอบสีเงินเหมือนกันทุกรุ่น roll bar นะครับเป็นสองชั้นนะครับอ่ามีตัดสีเงินนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไฟท้ายนะครับก็ ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับตัวไฟท้ายเนี่ย ตัวรุ่น Wildtrak นะครับตัวท็อปอ่ะมันจะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ตัวพวกขับสองไม่ได้เป็นเนี่ย ตัวหก speed เนี่ยไม่ได้เป็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอดูตัวสิบ speed นะครับว่าไฟท้ายจะเป็นยังไง บันไดเหยียบนะครับมีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ กันชนท้ายเหมือนกันเลยมีเซ็นเซอร์นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับก็จะมีเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ คันนี้ที่เรารีวิวเนี่ยมันจะไม่มีเซ็นเซอร์หน้าเนาะแต่ถ้าติดแพ็กเกจนะถึงจะมี ส่วนเรื่องของช่องต่อไฟ liner นะครับ ทุกอย่างมีเหมือนกันหมดนะครับก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่น Wildtrak มีเหมือนกันหมดเลย นะครับ ใส่ไม้พาเลทได้นะครับคือกว้างต้องใช้คำว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับฝาท้ายก็มีน้ำหนักเบา นะครับ ใหญ่มากนะครับ สีจะดูแบบเหลือบๆมากเลยนะมันจะคล้ายๆกับ สีแบบเหมือน ตัวแรกเนาะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในที่มืดอย่างเงี้ยครับ จะเหมือน Wildtrak รุ่นแรกเลยที่เหมือนส้มอิฐอย่างเงี้ย ภายในนะครับ อ่ามีแอร์นะครับ สองร้อยสามสิบโวลต์ก็มีทั้งข้างในนะครับแล้วก็ที่กระบะท้ายนะครับ Type C นะครับ Type A ด้านหลังที่วางแขนก็มีที่วางแก้วนะครับอ่าตรงกลางนะครับมีที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวที่วางแก้วนะครับมีคู่หน้านะครับ ชุดไฟหน้านะครับ ตัวท็อปเท่านั้นนะครับที่จะไม่มีตรงนี้เนาะเพราะตัวท็อปเป็นออโต้นอกนั้นมีเหมือนกันหมด เป็น push start นะครับเป็นมาตรฐานเหมือนกันหมดนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับแปดทิศ นะครับนี่แล้วก็จะมีปักนะครับคำว่า Wildtrak ทุกรุ่นมีปักเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็พาขึ้นไปดู ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกระจกมองหลังนะครับตัดแสงเป็นอัตโนมัตินะครับมีช่องต่อ ยู เอส บี นะครับไว้ต่อกล้องนะครับ เก๊ะก็เป็นสองชั้นนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak ทุกตัวเหมือนกันนะครับ จอ นะครับ ก็จะเป็น แล้วก็ปิดก่อน จอเนี่ยครับก็จะเป็นสิบสองนิ้ว นะครับแล้วก็ ตัว จอดิจิตอลอย่างนี้ก็จะเป็นแปดนิ้วนะครับเหมือนกันทุกตัว ให้ดูตอนปิดตอนเปิดนะครับเหมือนกันหมดเลย ไม่มีความต่างนะครับเรื่องของของตัว Wildtrak ทุกรุ่นนะครับต่างกันนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ Wireless Charge นะครับไฟ ตกแต่งห้องโดยสารนะครับนี่ ตัวช่องเสียบไฟนะครับ Type C Type A มีเหมือนกันหมดนะครับ เกียร์ นะครับ รูปทรงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์หกนะครับหรือเกียร์สิบ speed นะครับ เบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับแล้วก็ เรื่องของตัวปิด อี เอส พี นะครับแล้วก็ตัวเลือกโหมดการขับขี่นะครับตัวนี้ก็ ขับเลือกได้สี่โหมดนะครับอ่าเลือกได้สี่โหมดนะครับเกียร์ธรรมดาก็เลือกได้สี่โหมดเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันจะต่างกันตัวท็อปอย่างเดียวนะครับที่มีหกโหมด พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับพวงมาลัยปรับได้ สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงเดินหน้าถอยหลัง ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าหลายท่านอาจจะได้แบบดูรีวิวนะครับจากหลายคนแล้วเนาะอันนี้ก๊อฟก็พาให้มาดูแบบสีรถแบบเต็มๆนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าของทางช่องก๊อฟนะครับที่รอติดตามอยู่นะครับช่วงนี้นะครับการรีวิวมันก็ จะเป็นรถ standard นะครับก็เป็นเฉลี่ยแต่ละรุ่นนะครับลูกค้าอยากให้รีวิวรุ่นไหนก๊อฟก็จะรีวิวให้ชมกันนะครับก็ ดูกันอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ถ้าเกิดมีการตกแต่งมีอะไรอย่างเงี้ยครับ มีข่าวสารก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สนใจ Ford นะครับเบอร์โทรนะครับหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์ที่ก๊อฟขึ้นไว้ให้นะครับ ดูแลลูกค้าให้เต็มที่ทุกคนนะครับ ยังไงนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ